อ่าสองเครื่อง วันหนึ่งต้องใช้ยี่สิบสองชั่วโมง
ครับ วัดระดับน้ำ ครับ
รถ
ครับอันนี้ก็เร่งไม่เต็มที่นะครับปกติถ้าเครื่องนี้มันก็ได้พันสองร้อยต่อชั่วโมงนะครับ
อ่า
แต่เราเร่ง
ค่าน้ำมันนะครับเดือนละหนึ่งล้านบาทครับเดือนละหนึ่งล้าน ปีละสิบล้านครับ เดือนละหนึ่งบ่อเออสิบบ่อสิบบ่อเออมาไดรูทเลยไหม เออมันจะได้ลดไอ้นี้ลงไปนะหลักการก็คือทำไม่ได้สิบบ่อเอามาใช้ในการผลิตสามก็ได้ แล้วก็เอาไดรูทเจ็ด ใช่ไหมสูบเสร็จ อยู่ตรงไหนมา เพราะว่าช่างสารเคมีอ่ะ มันต้องเป็นคนที่
มันอ่าของเรา มันจะมีวิธีการอยู่ มันจะมี
หลักว่าใช่ครับ เพราะว่ากำลังคนที่มีประสบการณ์จากภูตนาวมา เมื่อไล่ไล่ตี
เครื่องจักรยนต์ของเราเนี่ย ยังมีปริมาณ
เราอีก ระยะยาวเนี่ย อีกสิบยี่สิบปีเนี่ยสบายมาก
ครับ
โอเคขอบคุณ
เมืองเมืองเลยนี่จะหมดไปครับ หลังจากโครงการใหญ่นี้เสร็จ
แล้วต้นทางเนี่ยเราจะ
คืออย่างนี้ฮะเราจะวางท่อ เสริมแรงดันเข้าไปในสามร้อยยี่สิบห้าล้าน คือจาก
คือเราจะมีโครงการ
อ่า
ติดตั้งแพแรงต่ำอยู่ที่บ้านนา
จุดสูบจะไปอยู่ที่บ้านนาอานครับผม
ไม่สามารถ
บ้านนาอาน
คือจะมีจะมีโรงสูบน้ำแรง
อ่าเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนจากการปล่อยมาเติมนะปล่อยมาเติมเมื่อเช้าเราลงไปดูด้วยกันแล้วถ้าปล่อยมาเติมเนี่ย แล้วก็รักษาระบบนิเวศไว้ทั้งหมดเราอยู่ได้เจ็ดเดือน มีน้ำในแม่น้ำเลยจากบ้านติดต่อจนถึงบ้านห้วยโตก